สวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับอีเวนต์ใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ตัวละครกันอีกแล้วนะครับผมว่าหลายๆคนก็คงจะบ่นกันแล้วเป็นเสียงเดียวว่าโอ้โหพระเจ้าจอร์จตอนนี้เราหาเพชรกันไม่หวัดไม่ไหวนะหาเพชรกันไม่ทันนะครับตอนนี้บอกเลยว่าหาเพชรกันไม่ทันนะอีเวนต์มันเยอะเกินนะครับน้องๆคนไหนที่ผ่านได้ก็ผ่านบ้างนะครับก็ขอแนะนำนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ สำหรับอีเวนต์นี้นะก็เป็นกิจกรรมตัวละครนะครับชื่อว่าดาตาญังนะฮะหรือว่าทาทายังวะดาตาญังนะไม่ใช่ทาทายังนะโอเคความสามารถครับเรามาดูความสามารถที่1กันนะครับเมื่อเกมเริ่มนะเพิ่ม marble ที่มี 100% เมื่อก่อสร้างโอกาส 65% นะจ่าย marble เพิ่มค่าก่อสร้างแลนด์มาร์คคูณ10 เท่าและสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับ skill ที่2นะเมื่อเริ่ม turn ของฉันไอเทมอัญเชิญของดาตาญังแสดงผลสามารถเลือกซื้อ1จากรายการไอเทมสูงสุด3ครั้งซื้อด้วย marble skill 2นี่เหมือนกับคล้ายกับ skill ของลิโกลิกะอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ อ๋อโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นรายการ skill ที่เลือกได้ของเป็น skill ที่2ของดาตาญังนะครับสามารถเลือกได้นะครับก็มีนะก็คล้ายๆกับลิโกลิกะอะไรประมาณนี้นะที่ให้เลือก skill นะครับก็น่าจะมีให้เลือกนะนี่ก็เป็น skill ที่1นะเมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะครับได้ 400% ของเงินเดือน ได้รับการ์ดดวงด้วยนะครับก็จะมีการ์ดนางฟ้ากับลดค่าผ่านทาง 50% นะมาดู skill ที่2ที่ให้เลือกนะครับเมื่อมาถึงหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 90% ดึงศัตรูที่อยู่ภายในแถวและได้พื้นที่ที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามยกเว้นแลนด์มาร์ค ส่วนอันที่2ที่ให้เลือกนี้นะก็จะเป็นความสามารถเดียวกับจี้เครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะดูด 90% แล้วก็สามารถได้เมืองแพงที่สุดของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับส่วนอันที่3นะจะเลือกได้3 skill นะครับนี่รู้สึกว่าน่าจะเป็น skill ที่3นะเมื่อมาตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามนะครับโอกาส 80% ยกเว้นค่าผ่านทางและทาสี2ตานะครับจำนวน1ครั้งนะโอเคนะครับอันนี้ก็เป็น3 skill ที่ให้เลือกของดาตาญังนะครับก็เป็นความสามารถของ skill ที่2นะยังไม่หงนะก็เป็นความสามารถของ skill ที่2ที่มีให้เลือกนะครับถึง3 skill นะครับก็คล้ายกับลิโกลิกะอะไรประมาณนี้นะครับโอเค ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับ ส่วน buff ที่จะได้ในอีเวนต์ของตัวดาตาญังนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างแลนด์มาร์คอัปเกรดโอกาส 15% สร้างแลนด์มาร์คของฉันในพื้นที่ว่างแบบสุ่มสร้างในพื้นที่เตือน victory ของฝ่ายตรงข้ามนะก็คล้ายๆกับ skill ของจี้ โดนก๊อปปี้อะไรประมาณนี้นะครับ รางวัลปิดอีเวนต์นะฮะถ้ามีดาตาญัง S บวกก็รับ200เพชรนะครับมาที่อีเวนต์ถัดไปนะก็เป็นอีเวนต์ login 7 วันนะก็จะได้ตัวละครแล้วก็ แกนหลุมดำนะ S บวกจำนวนเป็นจำนวน1วันนะสามารถเล่นได้1วันนะก็มีแกนหลุมดำ S บวกนะ login วันนี้วันแรกนะก็มันมีอยู่7วันนะครับ วันละ1อย่างนะวันสุดท้ายวันที่7ก็สามารถเล่นบูหุ่นนะ S บวกได้1วันนะครับ ก็ login ทุกวันนะจะได้ของเหล่านี้นะครับอีเวนต์นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมตัวละครดีกว่านะครับนี่นะครับหน้ากิจกรรมตัวละครนะก็เป็นดาตาญังนะครับ เป็นหนุ่มน้อยคาวบอยนะก็นี่นะครับเราต้องหาหมวกของดาตาญัง S นะครับ2อันนะฮะ2อัน ก่อนที่ได้หมวกดาตาญังก็เราต้องหานี้ก่อนนะ หมวกนอกของดาตาญังนะครับ A นะครับจำนวน3อันแล้วก็ดาบของดาตาญัง A นะครับ จำนวน3อันเหมือนกันแล้วก็ pattern ของดาตาญังนะครับ A นะฮะจำนวน3อันนะฮะก็สามารถมารับหมวกของดาตาญังนะ S นะฮะก็อย่าใช้อย่างละ2ชุดนะฮะอย่างละ2ชุดนอกจากเราได้ S มาเลยนะหรือว่าได้ตัวละครมาเลยอันนี้ดีมากนะก็ขอน้องๆทุกคนโชคดีนะครับปิดกันง่ายๆปิดกันเบาๆนะครับคนที่ทำนะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงที่รวมการ์ดกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนี่นะครับเราก็ใช้วัตถุดิบของดาตาญังนะวัตถุดิบ A นะครับก็มารวมกันนะ บวกแล้วก็มารวมกันก็จะสามารถได้ตัวละครเหล่านี้นะแล้วก็ได้ของหมวกของดาตาญังด้วยนะที่สำคัญผมว่าน่าจะเป็นแชมเปี้ยนมินูว่ากับแอมเบอร์นะที่น่าสนใจนะแล้วก็หมวกของดาตาญังนะอย่างอื่นก็ไม่น่าสนใจนะครับขอทุกคนโชคดีนะครับโอเคนะอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับคนไหนน้องๆคนไหนที่กำลังมองหา ID เกมบาเศรษฐีนะก็ฝากเพจเอดมินแจ็คไว้1เพจนะครับจ้าเอ๋น้องๆที่รักทุกคนนะครับน้องๆคนใดที่กำลังมองหา ID เกมเศรษฐีในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ยังสามารถเอาเกมเศรษฐีมาขายได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเพจที่คุณภาพดี 100% นะครับก็คือซื้อขายเกมเศรษฐี by @jack นะฮะสามารถเข้าไปส่องดูกันได้นะครับแล้วก็สามารถโทรติดต่อแอดแจ็คได้เลยนะครับชัวร์แน่นอนครับไม่มั่วนิ่มนะฮะก็สามารถไปเลือกดูกันได้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กังวลเรื่องการซื้อขาย ID กับแอดมินแจ็คนะฮะผมบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลนะสำหรับแอดมินแจ็คจะสอนจนกว่าจะเข้าใจเกมและสามารถเข้าเล่นเกมได้นะครับรวดเร็วทันใจนะครับปลอดภัย 100% ต้องเป็นแอดมินแจ็คนะครับผมคุณแค่กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปหรืออยู่ที่ช่อง description ด้านล่างใต้คลิปนี้เราไปดูของดองกันก่อนนะครับของที่เราดองจากอีเวนท์ที่แล้วนะนี่นะผมต้องบอกน้องๆก่อนนะคนไหนที่นะครับ ยังไม่รู้นะคนที่ยังไม่รู้นะครับคนที่สุ่มอีเวนต์ตัวละครแล้วนะ ถ้ามีเพชรการ์ดแถมเหลือนะ สมมุติว่าเราสุ่มได้ก่อนและเพชรการ์ดแถมเหลือนะครับ ก็สามารถเก็บไว้เป็นอีเวนต์ตัวละครถัดไปได้เลยนะ มันจะไม่เสียหายอะไรเลยนะ ก็จะมีนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะกลายเป็นอีเวนต์ดาตาญังนะ ก่อนหน้านี้จะเป็นอีเวนต์ของ หมาป่าทมิฬลิมัสใช่ไหมครับ ที่ผมสุ่มได้ตัวละครนะ แล้วก็จะมีเพชรตัวละครเหลือนะครับ ก็เราก็สามารถเก็บมาได้ แล้วก็มาอยู่ในอีเวนต์ของดาตาญังได้นะ มันก็จะเปลี่ยนรูปเป็นดาตาญังให้เราเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าคนไหนยังไม่รู้นะ คนไหนรู้แล้วก็ข้ามไปได้เลยนะครับโอเค ฝากน้องกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคนะ เรามาดูของฟรีกันก่อนว่าเราจะได้อะไรกันมาบ้างนะครับ ของฟรีนะครับ นี่เป็นของฟรีของที่เราดองมานะ โอเค ได้ขนนกล้วนๆเลยนะครับ ได้ดาบมาด้วย ได้ดาบมาด้วยนะครับ ได้ดาบมาด้วยนะครับ ได้ดาบมา2ขนนกมา2ขนนกมา3นะครับ ดาบมา3ขนนกมา4แล้ว ดาบมา4รู้นั่น ผมคิดว่าขนนกกับดาบน่าจะหาง่ายนะครับ โอเค โอเคนะครับ ตรงนี้ของฟรีเราก็ยังมีอยู่นะ ดาบมา4ผมว่า ผมอยากได้เป็นหมวกของดาตาญังเลยนะ S เลยอะผมว่าน่าจะดีนะครับ โอเค ดาบ มาเยอะ ดาบมาเยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเราได้อะไรบ้างนะ มาดูสิ่งที่เราได้มาก่อนนะ จากของฟรีนะ ก็มีขนนกของดาตาญังนะ ได้มาตั้ง5อันนะครับ แล้วก็ดาบของดาตาญัง ผมคิดว่าอันที่2อันนี้หาง่ายแน่นอน อันนี้น่าจะหายากว่ะ pattern ของดาตาญังนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะ skill ที่2ผมไม่แน่ใจว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ ส่วน skill ที่1อ่ะ มันจะคล้ายๆกับพวกโนนาที่ถูกปลุก แล้วก็พระสุทนที่ถูกปลุกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปวัดดวงกันสักหน่อยนะ สัก 1,000 เพชรแล้วกันนะครับ ให้น้องๆดูนะครับว่ามันออกยากหรือออกง่ายนะ ถ้าใกล้ๆหรือว่าเกือบปิดนะ อันนั้นไม่แน่นะ อาจจะต่อนะ ถ้าไม่ได้วัตถุดิบเลยผมจะขอผ่านนะครับ ขอลงทุนสัก 1,000 เพชรให้น้องๆดูนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับผม สัก 1,000 เพชรก่อนนะครับ ถ้า ใกล้ปิด หรือขาดอะไรสักอย่างที่ขาดแล้วน้อยนะ มันใกล้ๆจะปิดอ่ะ ผมจะต่อเลยนะครับ เรามาดูสัก 1,000 เพชรก่อนนะครับ ไปกันเลยนะครับผม ไม่ต้องรอช้านะครับ โอ้โห ดาบขนนกนี้ผมว่าน่าจะเยอะแน่เลยนะ ดาบขนนกนะครับ โอ้โห ดาบขนนกเยอะมาก งานงอกแล้วมึง โอ้โห ดาบเยอะ โคตรเยอะ โคตรเยอะ โอ้โห ขนนก ตอนนี้ก็เลย 1,000 ไปแล้วนะ 1,200 เลยนะครับ ตอนนี้เราใช้เป็น 1,200 นะ เดี๋ยวเรามาเปิดของฟรีกันหน่อยนะ ยาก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 ครับผมยาก คุณ ออกยากออกยากออกยากครับผมออกยาก ออกยากเลยออกยากเลยชิ้นที่3นะชิ้นที่3ออกยากมากเลยนะ ชิ้นที่3นะอันนี้นะครับก็คือ pattern ของดาตาญังนะ pattern ของดาตาญังอ่ะออกยากนะครับ ผมลงทุนไปพันเท่าไหร่วะ1,200ตรงนี้นะ1,200แล้วนะครับ ไม่เห็นของ pattern เลยนะได้แต่ดาบกับขนนกนะครับน้องๆคนไหนที่จะสุ่มนะครับอีเวนต์นี้ก็ขอโชคดีนะครับส่วนตัวผมน่าจะผ่านนะสำหรับอีเวนต์นี้นะรู้สึกว่าความสามารถอาจจะไม่โหดมากเท่าไหร่ที่ผมต้องการได้นะ ผมอยากได้แบบตัวละครที่สายล้มแบบหนักๆนะฮะตัวละครแบบนี้ผมก็ขอผ่านสักอีเวนต์นะพูดเลยว่าอีเวนต์นี้ผมขอผ่านนะครับน้องๆผมบุกมาเกือบทุกอีเวนต์นะฮะที่ผ่านมานะครับก็รู้สึกว่าเหนื่อยกับการหาเพชรเหลือเกินนะน้องๆก็สามารถเป็นกำลังใจผมได้นะอีเวนต์ถัดไปผมทำต่อแน่นอนนะอีเวนต์นี้ผมขอผ่านสักอีเวนต์นะเป็นตัวละครที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับสำหรับอีเวนต์นี้คนไหนน้องๆคนไหนที่ทำก็ขอให้โชคดีขอให้ผิดกันง่ายๆนะครับขอให้สุขสมหวังกับอีเวนต์นี้ด้วยนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ